สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันวันนี้ก็คลิปที่2นะฮะส่วนมากผมก็จะเจอทุกคนประมาณสัก2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่มไม่เกิน4ทุ่มอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ก็แอบมานะฮะแอบย่องๆมาคลิปแรกไปในช่วงกลางวันครับเราคุยเรื่องราวของ Honda ของนักแข่งที่จะเป็นน้องใหม่ในทีมก็คืออเล็กรินส์หมายเลข42แล้วก็จอห์นเมียหมายเลข36ใช่ไหมฮะใครที่ ยังไม่ได้ติดตามยังไม่ได้ดูความเคลื่อนไหวตรงนั้นก็ไปรับชมย้อนหลังกันได้แต่ในรอบดึกคงไม่ดึกหรือมันประมาณ3ทุ่มนะ 3-4 ทุ่มเนี่ย เดี๋ยวนำความเคลื่อนไหวนะครับเล็กๆน้อยๆเรื่องของการ Shakedown Test เนี่ยมาฝากเดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอย้ำกับทุกคนก่อนนะครับว่า Shakedown Test ในรอบนี้เกิดขึ้นในวันที่ 5 6 7 เนี่ย ทางผู้จัดทางดอน่าเขาไม่อนุญาตนะครับให้สื่อให้อะไรเข้าไปนะครับมันอาจจะมีเล็ดลอดเข้ามาบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะพอที่จะแบบไปตามสื่อไปค้นได้เนี่ยแต่มันอาจจะไม่เยอะ แต่ถ้าเป็น test ใหญ่วันที่ 10 11 12 อันนี้น่าจะมีรายละเอียดที่มันเจาะลึกมากขึ้นกว่านี้นะฮะแล้วก็ไม่มีการถ่ายทอดช่องทางไหนทางนั้นนะครับ เราจะได้เห็นนะว่าอาจจะมีแค่เป็น Official หลักของทาง MotoGP นะครับแล้วก็ จะเป็นนักแข่งนะครับต้นสังกัดทีมเนี่ยอาจจะเอาคลิปเอาภาพเอาอะไรมาเผยแพร่ตามที่ทางผู้จัดเขาอนุญาตเท่านั้นนะฮะข้อมูลมันก็เลยยังไม่เยอะนะฮะ การทดสอบ Shakedown Test เนี่ยมันจะมีอีก2วันนะครับวันนี้ก็วัน5แล้วก็6แล้วก็7อาทิตย์จันทร์อังคารวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกแต่ วันแรกที่เซปังมาเลเซียเจอฝนเล่นงานหนักเลยฮะนักแข่งทุกคนก็ต้องเอายางฝนลงไปกดเวลา ดังนั้นก็เลย จะเห็นนะครับว่านักแข่งก็จะใช้ จำนวนรอบในการทดสอบเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะอย่างเยอะสุดน่าจะเป็นสเตฟานบัตเดิลนะฮะออกไปรอบนั้นได้30กว่ารอบมั้งแต่โดยรวมก็คือ ก็จะมียางฝนนะครับที่ลงไปกดจนเสร็จสิ้นกันไป ไม่แน่ว่าฝนยังจะคงอยู่ในพรุ่งนี้มะรืนนี้กันต่อไปหรือเปล่าถ้ามันเป็นไปอย่างนั้นก็ถือว่า เป็นอะไรที่มันไม่ดีนะฮะไม่ดีกับทั้งหมดเลยทั้ง5ค่ายผู้ผลิตเลยเพราะว่า ฝนตกในแบบนี้ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้เพราะว่าส่วนมากเนี่ย การแข่งขันนะครับประมาณ 80-90% จะเป็นแห้งใช่ไหมฝนมันจะแทรกมาประมาณ 2-3 สนามไม่เกินนี้ก็ถือว่างานเข้ากันไปทั้งหมดเลยถ้ามันจะตกทั้ง3วันนะฮะ มองดูแล้วมาเลเซียมันก็ใกล้ๆบ้านเราได้เองใช่ไหมตอนนี้มันเหมือนบ้านเราไงอย่างบ้านผมเนี่ยเวียงเก่าขอนแก่นเนี่ยก็ฝนมาทั้งวันเลยนะครับเพิ่งไปหยุดเมื่อตอนบ่าย3บ่าย4โมงนี่เองนะ ก็การทดสอบการ test ก็จะมีนักแข่งนะครับน้องใหม่เพียงคนเดียวออกุสโตเฟอร์นันเดสก็ได้สิทธิ์ในการ Shakedown Test รอบนี้ด้วย แล้วก็นักขับที่เป็นทีมงานทดสอบของแต่ละค่ายแต่ละทีมซึ่ง Yamaha จะใช้ทีมงานที่ลงสนามไปเยอะสุดครับเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนำทีมโดยคาร์ลคาสโร แล้วก็เป็น test เป็นทีมงานทดสอบจากญี่ปุ่นก็คือนากาสุกะคนหนึ่งนะครับแล้วก็ จะเป็นอีกคนนะใครนะอ๋อโคตาโนซาเนะฮะคนที่เคยลงแข่งขัน World Superbike ด้วยนะฮะแชมป์ All Japan เนี่ย แต่ใช้ Yamaha เนี่ยใช้เป็นรหัส T1 T2 T3 ครับ แต่คาร์ลคาสโรเนี่ยคาดว่าน่าจะใช้รถคันที่เป็น T2 นะฮะแต่ Yamaha ก็ขึ้นนำทีมหัวแถวนะฮะแม้ว่าจะวิ่งไม่เยอะครับแต่ละคนนะแต่ละคนวิ่งประมาณ 12-13 รอบก็แน่แง่ละเพราะว่า Yamaha เขามีหลายคนไงไม่เหมือนกับทีมอื่นนะครับทีมอื่นก็จะวิ่ง 20-30 รอบนู่นนะครับในแต่ละคนเนี่ย ส่วนของ Honda ก็จะมีสเตฟานบัตเดิลครับ ส่วนของดูคาติจะมีไมเคิลเพียโรฮะหมายเลข51บัตเดิลนะหมายเลข6ครับ ส่วนของอาร์พิเลียวันนี้เป็นลอเรนโซซอโดลีครับหมายเลข32ส่วนของ KTM นะฮะ KTM นั้นเป็นน้องใหม่นะครับเป็นน้องใหม่ก็คือโจนาสโฟเกอร์หมายเลข94เดี๋ยวขอพูดถึงโฟเกอร์นิดหนึ่งฮะเผื่อบางท่านเอ๊ะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยพี่ปุ้ยเป็นใครนะฮะเราบอกว่าเป็นน้องใหม่ด้วยเนี่ย เขาคนนี้คืออดีตนักแข่ง MotoGP ครับในปี 2018 นั้นก็จับคู่กับโยฮันซาโกอยู่ในทีมเทคทรี หลายๆคนน่าจะจดจำ moment ที่แซกซงริงบ้านเกิดของเจ้าตัวนะฮะว่าเขาไปใส่เดี่ยวกับมาร์คมาร์เกซโอ้มันหยดติ่งๆกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็น่าเสียดายนะครับในปีนั้นก็คือเป็นโรค กิลเบิร์ตซินโดรมนะฮะโรคมันก็ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่ารายละเอียดมันเป็นประมาณไหนมันก็เอาง่ายๆว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมันก็ เรียกว่าไม่สามารถที่จะลงแข่งขันได้ก็เลยต้อง drop ตัวเองไปพักรักษาตัว แล้วก็กลับมา พอกลับมาเสร็จปุ๊บก็มาเป็นทีมงานทดสอบที่ยุโรปนะครับให้กับ Yamaha ในตอนนั้นก็ คิดว่าน่าจะ Yamaha น่าจะเก็บเขาไว้แหละฮะแต่ไปไปมาๆ Yamaha ก็เลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับเขาครับทำงานร่วมกันแค่ในปี 2019 หลังจากนั้นก็ไปลงแข่งในรายการในบ้านเกิดแล้วก็ในปีที่แล้วก็กลับมา World Superbike อยู่ในทีมรองของ BMW แต่ก็อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีโอกาสนะครับได้มา ร่วมงานกับ KTM ในปีนี้ในฐานะของ Test Rider จริงๆแล้ว KTM นั้นมี Test Rider อยู่แล้วนะครับ2คนก็คือ Dani Pedrosa แล้วก็มิก้าคาริโอ แต่เรื่องนี้พิทไบเออร์นะครับซึ่งเป็นนายใหญ่ของ KTM บอกว่าเนี่ยทั้ง2คนก็เริ่มที่จะอายุมากแล้วดังนั้นพวกเขาก็ต้องการ Test Rider นะครับที่ยังคงหนุ่มแน่นกว่านี้ซึ่งโฟเกอร์ยังไม่30นะฮะ แบบว่าไอโอเคเอาเป็นได้ใช้งานไปนานๆหน่อยแล้วก็มีสไตล์การขับที่เรียกว่าแตกต่างจากทั้งคาริโอแล้วก็ทั้งเปโดรซา ก็เลย อาจจะมีดีลมาก่อนหน้านี้ฮะก็คือทั้ง โฟเกอร์เนี่ยเคยมาร่วมงานกับ KTM แล้วนะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะแล้วก็เลยเรียกว่าดึงมาซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ารอบนี้จะดึงมายาวแค่ไหนก็ขอให้อยู่ยาวๆแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้โรค อัลเบิร์ตซินโดรมเนี่ยหายไปสักทีนะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องราวของโจนาสโฟเกอร์ซึ่งนี่คืองานแรกของเจ้าตัวนะครับที่ พอมาร่วมงานกับ KTM ก็ได้ลงสนาม test ตรงนี้กันเลยก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า KTM ยังคงมี test rider อยู่อีก2คนนะครับที่ยังไม่ได้ลงสนามในวันนี้ก็คือพี่จิ๋วเปโดซ่าแล้วก็มิก้าคาริโอฮะ ก็ต้องมา มารอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ผลการทดสอบการ test ก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าเอายางฝนลงไปไม่ใช่ยาง slick เวลามันก็เลยต่างกันเยอะพอสมควรนะครับเวลาที่เร็วที่สุดที่คาสโรทำไว้ในหัวแถวเนี่ย มันน่าจะช้ากว่าสถิติสนามที่ฮอเฮมาตินทำไว้ นั้นมัน157แก่ๆนะครับแต่คาสโรนั้นรู้สึกว่าจะเป็น201ในตอนที่ฝนยังไม่มา แต่พอฝนมันมาปุ๊บเนี่ยนะฮะเรียกว่าทุกคนก็นะครับก็พยายามนะมีความพยายามที่จะลงไปซ้อมลงไป กดเวลาเก็บข้อมูลกันไปอยู่อย่างออกุสโตเฟอร์นันเดสน้องใหม่นี่ก็ฟิตนะครับลงไป run หนึ่งก็27-28 รอบเหมือนกันแต่ ฝนมันก็ไม่หยุดฮะมันเหมือนประมาณว่าเดี๋ยวหยุดหยุดเดี๋ยวมาเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวอะไรมันเหมือนบรรยากาศคล้ายๆบ้านผมในตอนนี้แหละเนี่ยตอนนี้ก็5:30เนี่ยมันก็เหมือนจะครึ้มนะฮะถ้าปกติ5:30เนี่ยอาจแบบนี้ไม่ได้นะ พระอาทิตย์จะตกตรงด้านหลังผมเนี่ย มันจะย้อนแสงนะฮะคงอันนี้ขนาดนี่ไม่ย้อนก็ยังคงรู้สึกว่าหน้าดำปี <laughs> นะ ก็คล้ายๆบ้านเรานะครับเจอมรสุมเจออะไรอยู่เข้าไปสืบๆดูเหมือน มันยังไม่ออกไปนะฮะก็มีโอกาสนะครับที่จะมีฝนในอีก2วันถึงได้บอกไงว่ามันงานเข้ากันไปหมดเลย ผมก็เลยจะมีแต่รูปนะครับเป็นภาพนิ่งนะครับมาให้ทุกคนได้ดูนะฮะระหว่างที่ผมคุยไปเนี่ยทุกคนก็พิจารณากันดูเอาเองนะครับว่า รถแข่งนะครับเป็นยังไงบ้างในแต่ละทีมแต่ละคนกันนะฮะเอามาเนี่ยอย่างที่บอกไปมันไม่มีข้อมูลนะครับคือทางผู้จัดเขาไม่อนุญาตนะครับให้เปิดเผยอะไรมากมาย ก็เป็นแต่เพียง คลิปวิดีโอออกมารูปภาพออกมาที่เราจะได้เห็นแต่นักแข่งถ้าเป็นยามาฮ่าเนี่ยเขาก็จะวนเวียนกันใช้นะครับ นักแข่งแต่ละคนเนี่ยใช้รถหลายคันมากว่ามาอย่างนั้นก็คือจะใช้สูตรเดียวกันหมดเลยครับ อย่าง Honda อย่างดูคาติอย่างไรเนี่ยก็คือ เอารถแข่งออกมาคันนี้ก็เป็นแพ็กเกจอีกแพ็กเกจหนึ่ง เราจะได้เห็นนะครับอย่างจะเป็นท่อ อากาศอยู่ด้านหน้าท่อ ram air ด้านหน้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละรอบที่ออกไปอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วอย่าง Honda ก็เหมือนเอาท่อที่จะเป็นการร่วมมือกันกับ Akrapovic ใช่ไหมล่ะปกตินั้นใช้ SC นะฮะท่อของ SC เนี่ยจะอยู่กับ RC 213V เนี่ยก็ยาวนานเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็มาใช้ Akrapovic แล้ว ก็มารอดูนะครับแล้วก็เป็นก่อนหน้านั้นก็จะเป็น ชุดสวิงอาร์มของคาเล็ก นะนั่นนี่ก็เป็นส่วนของดูคาติก็จะมีแพ็กเกจปีกแพ็กเกจอะไรต่างๆที่ออกมาเหมือน Aprilia อย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็ Yamaha เองก็เหมือนกันนะครับ Yamaha เองก็จะมีเรียกว่าใช้ test rider ที่ อาจจะเปลือง มันก็แผนใครแผนมันละเราคงจะไปฟันธงว่าโอ้ Yamaha ใช้ ทีมงานทดสอบถึง3คนเลยเหรอแค่วันแรกเนี่ย ทำไมทีมชาวบ้านชาวช่องทีมอื่นเขาเนี่ยเขาใช้แค่คนเดียว มันก็ คงไปบอกว่า Yamaha น่าจะเจ๋งสุดไม่ได้หรือว่าคงไปบอกว่า Yamaha น่าจะห่วยสุดก็คงจะไม่ถูกต้องอีกเหมือนเดิม ก็แล้วแต่นะครับว่า แผนการซ้อมของใครของมันมันจะเป็นอย่างไรกันนะฮะแต่ถ้าเป็น Honda เนี่ยก็คือนี่ก็คืออาจจะเป็นงานสำคัญนะครับของเคนคาโอจิ ซึ่งก็เป็น เป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของซูซูกิ แล้วก็เขาก็ ซูซูกิ retire ใช่ไหมเขาก็มาร่วมงานนะครับ SRC ก็ดึงเข้ามาร่วมงานด้วยนี่ก็น่าจะเป็นงานชิ้นแรกแต่คงจะเป็นการไปดูงานเฉยๆแหละนะฮะคงจะยังไม่ได้มีอะไรกันมากมายสักเท่าไหร่สำหรับ หนึ่งในทีมบอสของซูซูกิที่ถูก SRC เนี่ยนะครับซื้อตัวไปนะ ก็รอดูนะครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมยังไงกันหรือเปล่าในค่ำคืนนี้นะครับตอนนี้ก็นักแข่งทุกคนก็โอเคนะครับเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรนะครับเรียบร้อยกันหมดแล้วนะเดี๋ยวรอลุ้นอุณหภูมิลุ้นอากาศลุ้นสนามกันเลยการทดสอบการ test จะเริ่มต้นใน 10 โมงนะครับก็คือสายๆนั่นแหละของทุกวัน เริ่มต้น 10 โมงแล้วก็จะไปสิ้นสุดประมาณ 6 โมงนะฮะแต่ถ้าฝนมันมีทีท่าว่ามันจะไม่ไหวไม่อะไรไม่ work ยังไงเนี่ยเขาก็อาจจะไปก่อนหน้านั้นนะฮะเดี๋ยวผมก็คงจะรอเก็บนะฮะเก็บข้อมูลเก็บ อะไรจากเหยี่ยวข่าวจากต่างประเทศมาฝากเพื่อนๆถ้ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ก็ฝากทุกคนนะครับ ไปช่วยนะครับสนับสนุนใน Facebook Fanpage หน่อยแล้วกันนะเพราะว่าในตอนนี้เหมือนระบบ Facebook เป็นอะไรไม่รู้นะครับโพสต์ไปเป็นชั่วโมงเนี่ยก็มีคนเข้าถึงแค่หลักสิบเอง มันน่าจะอาจจะอยู่เหนือความสามารถของผมนะครับที่จะไปเปลี่ยนที่จะไปตั้งค่าไปอะไรได้นะฮะผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นหรือเปล่าว่าผมไปเจออะไรยังไงเข้านะ ยังไงเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะครับผู้ติดตามที่อยู่ใน YouTube ก็ ไปติดตามไปคุยกันเพิ่มเติมได้นะครับใน Facebook Fanpage ชื่อเดียวกันกับช่องเลยครับ Biker Man คนรัก MotoGP นะฮะทุกคนโอเคฮะ 2-3 นาทีก่อนล่ำลากันไปสัพเพเหระกันสักเล็กน้อยกันก่อนดีกว่าเนาะก็คงจะไม่ว่าอะไรกัน ในตอนนี้ผมก็เตรียมพื้นที่ในการปลูกต้นไม้ปลูกอะไรกันเยอะเนี่ยนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะรอดจะยังไงหรือเปล่าบางต้นก็แห้งเหี่ยวบางต้นก็ นะฮะยืนต้นตายไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่เป็นเกษตรกรมืออาชีพมือฉมังใครที่ชอบจัดสวนจัดอะไรนะครับใครที่เรียกว่า อาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆผมในตอนนี้ก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์แชร์อะไรกันได้นะครับในช่องปุ้ยสตอรี่บางทีผมจะแชร์ช่องนั้นนะฮะคลิปของช่องนั้นเนี่ย มาคุยนะครับในหน้าชุมชนเนี่ยเข้าไปทักทายกันได้นะครับนะเสมือนว่าพวกเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนั่นแหละในช่องนี้ผมก็จะไม่พยายามเอามาปนอะไรมากมายนะฮะจะคุยแต่เรื่องรถแข่งอาจจะเกริ่นนำนิดนึงหรือว่าอาจจะมาตบท้ายในแบบนี้ แต่เนื้อหาสาระ 90% ก็จะคุยเรื่องของรถแข่งของ MotoGP แหละแต่ช่องปุ้ยสตอรี่จะนำเสนอไลฟ์สไตล์ของผม ซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วโดยเฉพาะเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่ผมมาใช้ชีวิตส่วนหนึ่งในบ้านทุ่งบ้านสวนอย่างเงี้ยผมก็กำลังปลูกกำลังสร้างเนี่ยก็อยากจะหาแนวเดียวกันหน่อยนะครับมีประสบการณ์อย่างเมื่อวานผมก็เอาต้นเหลียงต้นเนียม ใบเนียมนะครับซึ่ง จุดประสงค์หลักก็คือจะเอามาเพื่อที่จะผสมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผสมเหล้าผสมอะไรนั่นแหละเห็นหลายๆท่านบอกว่ามันดีมันละมุนขึ้นอย่างกับวิสกี้จากต่างประเทศเลยจริงไม่จริงอย่างไรไม่รู้นะครับลองไป4ต้นจะรอดหรือไม่รอดยังไงปลูกไว้ฝั่งนู้นนะทุกคนเนาะโอเคครับลากันไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้เช่นเคยรักษาสุขภาพทุกคนสวัสดีครับ